ดีครับพี่น้องมื้อนี้อยู่ เส้นทางระหว่างตำบลโพมาอำเภอโนนคูณครับ เขตแดนระหว่างตำบลบกกับตำบลโพนี่พี่น้อง นี่อยู่หม่องที่ เพื่อนผม ถนนตัวนี้ค่อนข้างจะกว้างนะพี่น้องขยายหลายๆเลนเลยอยู่ ครับ นี่ขนาด ตัวนี้ก็ประมาณ หลายกว่า6 เมตรแล้วครับเป็น10 เมตรหมดละออกจากเขตทางหลวง แต่ว่าตอนนี้ก็เที่ยวได้สะดวกครับทางดีคอนกรีตอย่างดี ที่ตัวนี้เป็นที่นาครับ แต่ว่าติดถนนอยู่ห่างอำเภอแค่ ประมาณ4 กิโลครับพี่น้อง เดินทางเขาออกสู่แล้วพี่น้อง เส้นทางระหว่างบ้านรองเก่า บ้านรองเก่าเมื่อวันโพธิ์พี่น้องเลยมาหน่อยหนึง ที่ตัวนี้5 ไร่ 3 งาน 67 ตารางวา ขายบ่หลายพี่น้อง ขายแค่ 999,000 ครับ 999,000 ครับ มาดูพี่น้อง ที่สวยๆ ตัวนี้ทำเลขขายกันเลยนะพี่น้อง แต่ย่าไปพูดเห็นบ่ ข้างๆกันนี่เขตแดนคือแปลงขุนฟ้าอ่อยนะครับ เห็น ข้างๆข้างๆเถียงหน้าหลังกันนะครับหอดเสามันเถอะพี่น้องครอบกวางมัน เลยเสาไปหน่อยหนึงข้างเถียง จะมีเขตก็น่าเป็นอยู่ครับย่าไป ย่าคนไปครับคุณ5 ไร่ 3 งาน 5 ไร่ 3 งาน 67 ตารางวา มีเขตแดนพี่น้อง ย่าตรงไปตามแค่หน้าแหละครับขึ้นไปเลยคุณ ย่าออกไปที่หาไร่ ที่สวยพี่น้องที่สวย เพราะว่าช่วงนี้นี่เฮ็ดโลกโซเชียลครับร้านกาแฟร้านอาหาร อาหารตามสั่งได้สบายครับพี่น้อง โดยการที่ใส่ Facebook เอา ตอนนี้เขาไปในเมืองอุบลก็แค่40กว่าโลพี่น้องประมาณ40หน่อยๆ41 42โลเท่านั้นเขาออกสะดวก เขาไปซี่ก็สะดวก นะครับ เฮ็ดหน้าก็เขาดีครับเขาสวย ข้าวก็สวยอยู่พี่น้องนะ ขายยกแปลงนะพี่น้องหาอะไรขายบ่แพงดอก ขาย990,000สนใจก็ต่อรองได้และเหรียญข้างล่างผู้ชมไปข้างล่างนะครับ สบายไต่ข้างล่างรายละเอียดกระเด็น เมียโทรมาพอดี <laughs> เดี๋ยวได้พี่น้องแป๊บนึง ที่ตรงนี้หนากว้าง50 เมตรนะครับพี่น้องประมาณ50 เมตร ยาวกับไกลพอสมควรละ หลายร้อยเมตรอยู่ นี่นะครับหนากว้าง เสาไฟกว่า เกินเสาไฟครับพี่น้องยาวไปหอดเสาไฟผมด้วยพี่น้องเลยเสาไฟไปนิดนึง นี่แหละก็เขตแดนครับพี่น้อง เป็นที่พี่น้องกัน เขตแดนต้นกล้วยนะพี่น้องเนี่ยย่างกันไปผลทั้งเทิงหมดแล้วครับ แบ่งกันเรียบร้อยแล้ว ที่สวยที่สวยพี่น้องเอา เดินทางเขาออกสะดวกเดี๋ยวผมจะให้เบื้องปากทางขนาดด้วยพี่น้องเด้อ ว่าตรงแยกใด เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง วัดระยะทางให้ครับพี่น้อง จากนี้ไป สามแยกอำเภอ ก็น่าจะประมาณจัก กี่ร้อยเมตรดีพี่น้อง500-600 เมตรเนี่ย เห็นเสาไฟอยู่ข้างหน้านี่ครับ ทางเข้าออกสะดวกพี่น้อง นี่ ขับมาปื๊ดเดียวฮอดแล้วพี่น้อง นี่ ตรงนี้มีไฟฟ้าสะดวกสบายครับพี่น้องเด้อน้ำมันก็ขุดบาดาลเอา ประมาณ400-500 เมตรพี่น้อง มีเขตชุมชนเหรอ เห็นไหมพี่น้องเนี่ยฮอดแล้ว ตรงข้างหน้านี่ฮะเลี้ยวซ้ายเขาก็ไปบ้านหนองอีดำครับตำบลบกอำเภอโนนคูณครับ ทางไปกันทรารมย์ครับถ้าเลี้ยวซ้ายนี่ถ้าเลี้ยวซ้ายทางนี้ ถ้าเลี้ยวขวาทางนี้ ก็คือ อำเภอโนนคูณครับ อำเภอโนนคูณนี่ครับอำเภอโนนคูณ บ้านร่องเก้านะครับบ้านร่องเก้า ตัวนี้เป็นเขตแดนแล้วครับพี่น้องเนี่ยเมื่อกี้ตำบลบกขึ้นมาป้ายตำบลบกก่อน ตำบลบกยินดีต้อนรับให้พี่น้องนะ ตอนนี้ก็มาอำเภอพี่น้องทางคอนกรีตทางลาดยาง ใกล้เคียงพี่น้อง จะให้เบิ่งป้าย องค์การบริหารส่วนตำบลโนนค้อใช่ไหมพี่น้อง นี่ ตำบลโนนค้อเนาะ มองบ้านเราเก่าเหนือ ห่างจากอำเภอนี่ก็ จะกิโลล่ะ ประมาณ3 กิโลซะ <laughs> เนี่ยพี่น้องสวัสดีอำเภอเหรอ เนาะ โอเคครับ พอคลิปหน้าครับคลิปนี้เท่านี้ครับสวัสดีครับ